เดี๋ยวไปอีกเดี๋ยวไปอีกใครบอกไม่ไปว่าเมื่อกี้อ๋อไม่ไปส่งที่คนเมัอนตอนที่อยู่ไม่น่าดักคอเลยวนใ้ถึงปลนะวนห้ถึงปลาย

ร้อยกว่าลูกก็มาไปมองทำไมหมานอนต้องลมองวี่ย่นี่ขึ้นกัน้างไหมอาก่คนหรอเไม่กนใจเลย คือเพิ่มเมื่อกี้นะใช่ไหมอืคุยสายแล้วคุยกันคุยกันก่ด้ลยคุันไ้เลยงจริงคืนเลยค่ะไัวเปลี่ยนแล้ว่แล้วรออโอเคบ่ายนขึ้นชอไนาสองยูมนีคบวดเป็นไง้ง คนนั้นห้องคนเดียวสองสองเห็นดีามนะเดียวสามจะมเอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยล่ะคะยังไม่ได้เลยยไม่ถ่ายอ่ะอะมาแต่เมื่อไห่ เราจะออกทางไหนดีออกประตูประตูแล้วก็ไปถนนไปออกทรงข้าง้านออกทางข้างบ้านขาอยากเปลี่ยนทรงผมปี่ป้ะอะไรจะแไ็้องหน้าหูไม้ไม้กดต้องหน้ากดแรงตรงนี้หรอกยังยังหน้าหน่อยนะ ูแล้วไม่ได้ไม่ได้หน้างเช็้ะเช็คด้วยสั่งทรองแล้วคือจะอาาของใต้องแขนดีนะไะ่ไม่หดมองอรนะคะแลไปดื้อรออีกเหรอท่านเอาลงหมดเลยเหรอเนลเออจะลืมอีกูปสวยไม่รู้ว่าแขนใครเมสพิ่ะบงรงสวยไภาพวันพี่เปิ้ล

คุยหางด้วยอ่ะเ้วจะคุยใกล้ๆกันหน่อยเดี๋ยวถ่ายถ่ายเอ่อเพได้ไหมจะพูดกัน1,000ห0 0 0 เด็กเขินแล้วนะที่หันหลังก็